สวัสดีทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน map School Line หรือว่าต่อแถวเข้าห้องปกครองหรือเปล่า น่าใช่แหละ เหมือนกับว่าเราเนี่ยมาอยู่ใน map ที่เราต้องต่อคิวในการที่จะเข้าไปในห้องปกครอง คราวนี้มันก็ให้เราเลือกใส่ชุดนักเรียน ถ้าเกิดใครเป็นผู้หญิงก็ใส่ชุดผู้หญิง ผู้ชายก็ใส่ชุดผู้ชายนะ ลองใส่เป็นชุดนักเรียนผู้หญิงดูฟึบนี่ได้ชุดนักเรียนมาใส่ฟรีๆเลย คือตอนนี้ก็จะเห็นว่าพี่นิวอ่ะกำลังยืนต่อแถวอยู่ มีการผายลมด้วยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว ใครซื้อผายลมเนี่ยเฮ้ยเขียวๆนี่คืออะไรผายลมเหรอ ปรากฏว่าตอนนี้พี่นิวโดนแซงคิวไปเยอะมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนะเงินเราพอปะเนี่ย เฮ้ยพออยู่นะ เฮ้ยแซงดิ เออเราก็เอ้าเดี๋ยวโดนแซงกลับ เอ้าแซงไปอีก เอ้ยมันทำไมมันแซงได้เรื่อยๆเลย เอาตอนนี้เงินหมดแล้วทุกคน เหมือนกับว่าเราต้องจ่ายเงินเป็นล้านอะในการที่จะแซงคิวเพื่อที่จะเข้าไปในห้องอะไรก็ไม่รู้ และดูเหมือนกับว่าเราเจอผู้สร้าง map อยู่ในเซิร์ฟนี้ด้วยทำไมผู้สร้าง map ถึงมาอยู่ในเซิร์ฟนี้ล่ะนี่ แล้วคราวนี้เราก็โดนแซงแล้ว เงินพอก็แซงไปจ้า แซงไปจ้า จ่ายเป็นล้าน เพื่อที่จะต่อแถวเข้าห้องอะไรก็ไม่รู้ รู้สึกว่าไม่น่าใช่ต่อแถวเข้าห้องน้ำนะ สังเกตไหมทุกคนว่ามันมีการหักมุมแถวไปด้านนี้ แล้วทำไมตัวพี่นิวไปยืนตรงนั้นล่ะนั่นอะแซงเหรอ แซงมาแซงกลับไม่โกงจ้า แซงมาแซงกลับไม่โกง ถ้าเกิดเราพอมีเงินเนี่ยเราก็แซงกลับมาทุกคนนะ ก็จะแบบเป็นการแซงกันไปแซงกันมา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่ามันเป็นการต่อคิวเข้าไปในไหนเงินก็ไม่ค่อยจะพอด้วยอ้าวเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะแผ่นดินไหว แผ่นดินไหว <laughs> โอ้แผ่นดินไหว โอ้ไม่เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นทำไมมันไหวเอ้ยอ้าวบึ้มเลย บึ้มเลยทุกคนแล้วทำไมทุกคนมากองอยู่ตรงนี้ล่ะเฮ้ยตัวพี่นิวขยับไม่ได้อะ <laughs> ไม่อ๋อเมื่อกี้นี้มีคนใช้สิ่งนี้แน่เลยทุกคนเนี่ยที่มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นระเบิดนิวเคลียร์ตรงนี้ตอนนี้ตังค์พี่นิวพอก็แซงคิวไป ก็จะบอกว่าเดี๋ยวนี้ Roblox อ่ะมันก็จะมี map แนวประมาณแซงคิวแบบเนี้ยหลาย map มากทุกคน map แรกที่พี่นิวเจอนั่นคือ map ต่อคิวเข้าห้องน้ำใช่ไหมแล้วก็มาเจอ map ต่อคิวเข้าไปตุย ส่วน map นี้ต่อคิวเข้าไปในห้องปกครองมั้งหรือก็แซงไปสิตอนนี้คิว27แล้วว่าแต่เราจะถึงคิวที่1เมื่อไหร่เนี่ยรู้สึกท้อแท้หัวใจเหลือเกิน ตังพอแล้วก็แซงไปเลย ขึ้นมาอยู่คิวที่26แล้ว จะเห็นว่าบนหัวแต่ละคนเนี่ยมันมีคำใบ้ทุกคนเนี่ยมันมีคำใบ้อย่างคนนี้เป็นคำว่า fire จะเกิดเหตุการณ์แบบไฟไหม้เหรอ คนนี้เกิดเหตุการณ์ UFO ส่วนพี่นิวนั้นไม่มีคำใบ้บอก แล้วแบบนี้จะรู้ได้ไงเนี่ย ในขณะที่เราก็โดนแซงไปเรื่อยๆอ่ะแซงมาแซงกลับวุ่นวายมากวุ่นวายจริงๆ รู้สึกว่าคิวจะไม่ขยับเลยเดี๋ยวนะถ้าเกิดเราซื้ออันนี้ล่ะมันคืออะไรเนี่ย ราคา 69 โล อ๋อมันบอกว่าทำให้ทุกคนอ้วนขึ้น แล้วถ้าเกิดเราซื้อมันจะเกิดเหตุการณ์แบบใดอะลองดูนะทุกคนนะทำให้ทุกคนอ้วนขึ้นอย่างนั้นเหรออ้าวนี่ไงซื้อแล้วอ๋อมันก็จะเป็นควันเขียวๆตอนแรกนึกว่าผายลมอ้าวแล้วยังไงเนี่ยแล้วตัวพี่นิวไอตอนแรกนึกว่าจะทำให้แบบว่าเราขึ้นไปอยู่ที่แรกๆปรากฏว่ามันก็ไม่เห็นมีผลอะไรเลย รู้แล้วว่าทำไม map แนวนี้มันมีเยอะทุกคน เพราะว่า map แนวนี้เนี่ยมันสามารถทำให้คนเนี่ยเปย์ Robux เยอะนั่นเอง สังเกตไหมว่าบางคนใจร้อนเนี่ยก็จะไม่รอนะ ก็จะไม่รอคิว ก็จะจ่าย Robux ให้กับเจ้าของ map ซึ่งทำให้เจ้าของ map นี่ดูรวยแล้วก็อู้ฟู่เลย ถึงว่า map แนวนี้มันมีเยอะจริงๆทุกคน แต่ด้านหลังเรานั้นโอ้โหก็มีคนแบบต่อคิวเพียบเลยอ่ะ คนก็เข้ามาเล่น map นี้เยอะเหมือนกันนะทุกคน เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวยอมจ่าย 79 โลนะ ในการแบบว่าตัดแถวไป 10 แถวมาจ่ายไปแล้ว ดูซิว่ายังไง วิ่งขึ้นไป เฮ้ยแต่ว่ายังไงวิ่งขึ้นไป วิ่งขึ้นไป10แถว10แถวโอเค แต่เราก็โดนแซงบ้างไงทุกคน มันมีเห็นไหมมันก็ไม่ยอมกันมันก็แซงกันแล้วก็แซงกลับแซงกลับไม่โกงเฮ้ยจะว่าไปเราใกล้ถึงแล้วนะเป็นคนใจร้อนนะไม่อยากรอไปเลยไปปึ๊บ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 โอเค10แถว10แถวแซงไป10คนโอเคอยู่เท่าไหร่อยู่ที่เราลงมาอีกแล้วโอ้โหเอาขึ้นเอาขึ้นเดี๋ยวลง คือตอนนี้พี่นิวก็อยู่ประมาณที่8ที่9ที่10นี่แหละก็แซงกันไปแซงกันมา รู้แล้วว่าทำไมมันถึงนานทุกคน เพราะว่าทุกคนที่เข้าไปในห้องนั้นเนี่ยจะอยู่ในห้องนั้นประมาณ1นาทีมันเลยนานนี่ไงมันมีการนับถอยหลังเห็นปะมันนานเพราะว่าแบบเราต้องไปอยู่ในห้องนั้น1นาทีอ่ะมันเลยทำให้แบบคนรอคิวนานไงตอนนี้พี่นิวก็อยู่ที่7ที่8สลับกันขึ้นสลับกันลงเราจะรอแบบใจเย็นรู้สึกว่าคนด้านหน้าเราโกรธแล้วนะเนี่ยทำหน้าโกรธแล้วนะ <laughs> นี่ไงเอาก็เรามีเงินแล้วก็แซงนายได้ดิก็เขาก็แซงกลับเอาแล้วก็แซงกลับมาดิโอ้โหแซงมาแซงกลับไม่โกงของแท้เดี๋ยวเราขอแบบว่าแซงผู้ชายคนนี้อีกรอบนึงแล้วกันนะเขาจะยอมไหมอ่ะไม่ยอม <laughs> เชื่อแล้วว่านายคนนี้ไม่ยอมจริงๆตอนนี้อยู่คิวที่4แล้วคิวที่4แล้วทุกคนตื่นเต้นมากเลยอะนี่จะเห็นว่าห้องที่เราจะเข้าไปเนี่ยเป็นประตูสีน้ำตาลตอนแรกนึกว่าจะต่อคิวไปในห้องเรียนไม่ใช่ทุกคนแสดงว่าเราต้องเป็นนักเรียนที่กระทำความผิดมาแน่ๆแล้วเงินเราก็ขึ้นมาเยอะมากลองแซงดูทุกคนนะลองแซงดูนี่มาอยู่ที่2แล้ว <laughs> แต่เราก็โดนแซงกลับอยู่ดีเป็นไงล่ะก็มาอยู่ที่4เหมือนเดิมแต่ว่าตอนนี้เงินพี่นิวเนี่ยพอที่จะแซงที่1เลยนะลองดูนะอ่ะเนี่ยพอไปอยู่ที่1เลยเห็นไหมแต่เชื่อไหมว่าจะโดนแซง <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่2แล้วหวังว่าจะไม่โดนแซงนะมาลุ้นกันทุกคนถ้าเกิดเบื่อๆก็เต้นรอไปเพราะว่าเห็นเพื่อนด้านหลังเรานั้นน่ะเต้นรอกันเพียบเลยหนูบางคนก็เล่นโยคะก็มีอุ้ยอุ้ยเอ้ยเห็นไหมเห็นไหมทุกคนเนี่ยใครออกมาเนี่ยเอ้ยแต่เขาหยิบใครไปไม่ใช่เราจะบอกว่าทำไมคิวที่1มาออกกันตรงนี้เต็มเลยเนี่ย <laughs> จากการที่ดูแล้วเนี่ยคิวที่1มายืนตรงนี้ประมาณ1 2 3 4 คนนะ4คนเลยทีเดียวซึ่งตอนนี้พี่นิวก็มายืนอยู่ที่คิวที่1แล้วเอ้ยมาแล้วเปิดประตูมาแล้วไงใช่เราไหมเขาจะคว้าใครเข้าไป เฮ้ยเราคืออะไรอ๋อนี่ไงอ๋อเรามาผอ.ดูโกรธมากเหมือนกับว่าเราไปทำการวาดรูปผอ.เป็นมีมตลกตลกงั้นเหรอคืออะไรอ่ะฮะเราทำอะไรผิดเหรอคะฮะเราก็แค่วาดรูปล้อเลียนเองผอ.บอกว่าฉันไม่ตลกด้วยนะฉันไม่ตลกด้วยกับการที่เธอทำสิ่งนั้นฮะ โอ้โหผอ.ดูโกรธมากแล้วยังไงก็อ้าว อุ้ย ส่งเรามาอยู่ใน backroom เหรอโอ้หมายผอ.แต่ไม่นะโอ้โหเดี๋ยวขยับไม่ได้ด้วยทุกคนตอนนี้คือพี่นิวขยับไม่ได้ด้วยอ้าวจบแล้วเหรอสรุปว่าส่งเราไปอยู่ใน backroom แค่นั้นน่ะ <laughs> แสดงว่ามันมีแบบตอนจบหลายแบบแน่ๆเลยทุกคนแล้วคราวนี้เนี่ยพี่นิวก็เข้ามาในเซิร์ฟที่คนน้อยนะนี่จะบอกว่าเทคนิคคือเราลองเข้ามาในเซิร์ฟที่คนน้อยเนี่ยมันก็จะไม่มีคิวเลยทุกคนด้วยความที่เซิร์ฟนี้คนน้อยใช่ไหมนี่เราก็เดินมาคิวที่2ที่3ได้ปลอเลยเห็นไหม แล้วก็จะเห็นว่าบนหัวเราเนี่ยเขียนว่า1 win นะแปลว่าเมื่อกี้นี้เราชนะไปแล้ว1ครั้งแล้วเพื่อนคนก่อนหน้าเรานั้นก็ถูกหยิบตัวไปตอนนี้พี่นิวก็ได้มาอยู่คิวที่1แล้ว แล้วตอนนี้เราจะได้เข้าไปหรือยังหรือยังไงโอเคได้เข้ามาแล้วทุกคนกับ Fire ก็จะบอกว่าเราก็จะมาเจอนี่เลยผอ.เหมือนเดิมนะแต่ว่าครั้งนี้เหตุผลไม่เหมือนเดิมทุกคนผอ.บอกว่าเรามาโรงเรียนสายไป10นาทีแล้วผอ.ก็บอกว่าฉันจะทำอะไรกับเธอดีล่ะฮะมาดูกันว่าในรอบนี้เราจะถูกส่งไปไหนมันเขียนว่า Fire อ่ะก็มาลุ้นกันเอ้ย <laughs> โอ้เอาแบบนี้เลยเหรอโอ้เผาแบบนี้เลยเหรอโอ้หมายก็ลองเข้ามาเล่นกันได้นะทุกคนนะกับ map School Line หรือว่าต่อคิวเข้าห้องปกครองนั่นเองเหมือนกับว่าเรากระทำความผิดในโรงเรียนนี่แหละเราก็เลยต้องมาต่อคิวเข้าห้องปกครองคือจะบอกว่าใน map นี้มันก็สนุกดีถึงแม้ว่ามันจะเป็น map ต่อคิวที่เหมือนกับ map อื่นๆนั่นแหละลองเข้ามาเล่นกันดูนะสนุกดีวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายค่ะจุ๊บๆจำได้ว่าเพื่อนคนนี้แซงคิวเราในวินาทีสุดท้ายเพราะฉะนั้น <laughs> เธอคิดว่าแค้นนี้ต้องชำระหรือไม่ตอนนี้เหลือ9 8 7มาดูสิเอ้ยคนนี้แซงเราซะงั้นแต่ว่าตอนนี้คือแบบเงินเราเยอะมากอะเรามีเงินเป็นพันล้านอะทุกคนเรามีเงินเป็นพันล้านเอ้ยยังไงใคร จะบอกว่ามีแค่3คิวยังมีการแย่งกันนะทุกคนคิดดูดิเฮ้ยปรากฏว่าเป็นเราอีกแล้วมาดูกันว่าในรอบนี้คืออะไรแล้วคราวนี้ผอ.ก็โกรธเหมือนเดิมเฮ้ยนี่เธอครั้งนี้เราทำอะไรผิดเหรอเนี่ยครั้งนี้ก็เป็นเหตุผลที่ว่าเราก็มาสาย10นาทีประมาณนี้นะเหตุผลเหมือนเดิมแต่เดี๋ยวมาดูกันว่าครั้งนี้เราเนี่ยจะโดนห้องปกครองทำโทษยังไงบอกเลยว่าห้องปกครองนี้ทำโทษไม่ธรรมดาแน่นอนทำอะไรอะฮะ คือเดินมาแล้วก็อะไรไปกดปุ่มเหรอ อ้าวหายไปไหนอะ อ้าว เฮ้ยโอ้มีการกดปุ่มให้ตัวเองหายแล้วก็เอาวันนี้ลงมาทิ่มเรา <laughs> นี่มันห้องปกครองอะไรกันครับเนี่ย